ติดตามสถานการณ์น้ำบ้างดีกว่า อย่างที่หลายคนก็ทราบกันมาแล้วตอนนี้โคราชค่อนข้างอ่วมเหมือนกันนะคะ จากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอำเภอปากช่องค่ะ ตอนนี้เห็นว่ารุนแรงแล้วก็มวลน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาท่วมหลาย ๆ หมู่บ้านแล้ว ผู้สื่อข่าวคนเก่งของเราก็ไม่รอช้านะคะ คุณจุธรัตน์บุปผาไปเกาะติดอยู่ตรงตำบลขนงพระที่อำเภอปากช่องตอนนี้แล้วค่ะ อย่ารอช้าค่ะไปดูกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะตลอดทั้งวันนี้นะคะแม้ว่าในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะจะมีฝนตกลงมาในพื้นที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะแต่มวลน้ำจำนวนมากบนเขาใหญ่นะคะยังคงไหลบ่าลงสู่พื้นที่ด้านล่างอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้เขตติดต่อนะคะอย่างที่ตำบลหมูสีและตำบลขนงพระค่ะได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะบางจุดน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรค่ะ บ้านขนงพระกลางนะคะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในเวลานี้ค่ะซึ่งมวลน้ำจำนวนมากนะคะยังคงไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่อย่างต่อเนื่องและมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะที่สำคัญค่ะจุดนี้นะคะเป็นช่วงโค้งของคลองลำตะคองนะคะจึงทำให้กระแสน้ำนั้นค่อนข้างแรงค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะที่เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งค่ะได้เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านนะคะในการอพยพเด็กเล็กออกนอกพื้นที่ค่ะจากภาพนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเป็นไปด้วยความทุลักทุเลค่ะเพราะกระแสน้ำตรงนี้ต้องบอกว่าแรงจริงๆค่ะนอกจากนี้นะคะกระแสน้ำยังได้กัดเซาะถนนได้รับความเสียหายแล้วบางส่วนค่ะทั้งยังได้พัดเสาไฟฟ้าเอียงอีกหลายต้นนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ได้เข้าให้การแก้ไขแล้วเบื้องต้นค่ะ จุดนี้นะคะชาวบ้านให้ข้อมูลค่ะว่าน้ำจากคลองลำตะคองค่ะได้เริ่มเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าค่ะก่อนที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจากนั้นช่วงเที่ยงค่ะก็ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ มวลน้ำจำนวนมากค่ะได้ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะบางบ้านตอนนี้น้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะชาวบ้านคนนี้บอกกับเราด้วยนะคะว่าบ้านของเขาถูกน้ำท่วมไปครึ่งหลังแล้วได้ตัดสินใจอพยพเด็กออกนอกพื้นที่ทั้งหมดแล้วค่ะส่วนในบ้านตอนนี้นะคะก็เหลือเพียงผู้ใหญ่ที่กำลังช่วยกันขนย้ายสิ่งของขึ้นไปไว้ที่บริเวณชั้นสองของบ้านค่ะเขาบอกด้วยว่าครั้งนี้นะคะถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบประมาณยี่สิบปีค่ะเพราะที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นลักษณะของน้ำไหลผ่านเท่านั้นไม่กี่ชั่วโมงค่ะก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กับช่องแปดไว้ค่ะ
ประมาณสักกี่โมงพี่ที่น้ำมันเริ่มมาค่ะ
สองโมงเช้าครับ
สองโมงเช้ากระแสน้ำแรงแบบนี้ไหมคะ
ช่วงเช้าจะไม่แรงครับ
อ่า
แต่มาช่วงเริ่มเที่ยงก็เริ่มสูงเข้าเนี่ยครับ
อ่าอ่าตอนนี้สภาพบ้านพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็บ้านผมอยู่หลังในนะครับตรงนี้ก็ท่วมครึ่งหลัง
ครึ่งหลังแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ชั้นชั้นสองก็เกือบถึงประตูเอหน้าต่างครับ
อ่าเก็บของทันไหมคะพี่
ก็ ไม่ค่อยทันครับ เครื่องตุ้งบงเสื้อผ้าก็ไปเหมือน
เรียบร้อย
ครับ
อ่าครั้งนี้นี่นี่ถ้าให้ประเมินนี่หนักสุดในรอบกี่ปีคะ
ก็ผมมาอยู่ตอนนี้ก็ ห้าปีก็ น่าจะเนี่ยหนักสุดยี่สิบปีเนี่ยหนักได้ครับ
ในรอบยี่สิบปีอันนี้หนักที่สุด
ใช่ครับ แต่ก่อนมันจะไม่สูงท่วมไม่สูงขนาดนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ปีนี้สูงสูงมาก
ค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะอย่างที่ตำบลขนงพระค่ะตอนนี้ทางจังหวัดนะคะทหารรวมไปถึงอาสากู้ภัยนะคะก็ได้เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นแล้วนะคะทั้งยังได้ตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวไว้ที่อบต.ขนงพระค่ะมีการตั้งโรงครัวนะคะเพื่อที่จะทำอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยค่ะ ส่วนข้อมูลสถานการณ์น้ำนะคะทราบว่าจากการตรวจสอบของทางจังหวัดค่ะพบว่าน้ำบนเขาใหญ่ตอนนี้นะคะยังคงมีปริมาณมากค่ะซึ่งมวลน้ำทั้งหมดก็จะทยอยไหลลงสู่ด้านล่างนะคะโดยจะเริ่มที่ตำบลหมูสีค่ะก่อนที่จะเข้ามาที่ตำบลขนงพระนะคะจากนั้นค่ะน้ำที่นี่นะคะก็จะไหลไปสู่เขตเทศบาลปากช่องค่ะซึ่งน้ำจากขนงพระไปสู่เทศบาลปากช่องค่ะก็จะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ปัจจัยสำคัญนะคะที่จะชี้วัดได้ว่าสถานการณ์น้ำที่อำเภอปากช่องนั้นจะคลี่คลายในเร็ววันนี้หรือว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศค่ะหากมีฝนตกลงมาในพื้นที่เพิ่มเติมค่ะแน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ที่นี่ก็จะเข้าสู่สภาวะวิกฤตแน่นอน